สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยแล้วก็ช่องยุ้ยพระบ้านนะ เดี๋ยวหนูให้ชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทร แล้วก็ ไอ ดี ไลน์นะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ สำหรับพระวันนี้นะคะเรา ได้พระมาใหม่นะคะ ชุดใหม่หน้าใหม่นะ ก็มีทั้งหมดสามแถวนะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะ ไล่เรียงไปทีละรายการนะคะ พี่ๆท่านไหนก็ชื่นชอบรายการไหนก็โทรหรือทักไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ รายการแรกนะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญหล่อสามเหลี่ยมนะคะ เป็นมาจากนะคะ วัดราชบพิตรนะคะ วัดราชบพิตรนะ นี่ เหรียญหล่อโบราณนี่คมๆลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ เราจะเห็นรอยประกบเหรียญนะคะ ชัดเจนนะคะ ด้านล่างก็ใต้ฐานมีลักษณะเหมือน เราเห็นรอยตะไบนะคะ รอยตะไบ นี่ ด้านข้างก็จะเป็นรอยประกบนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะด้านหลังของเหรียญนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ เหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะ วัดบาง วัดบางวัดนะคะพี่นะ เป็นมาจากวัดบางวัดนะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะ นี่ดูจาก จุดไข่ปลาด้านข้างนะคะ สวยงามนะ เป็นจุดๆใบหน้าหลวงพ่อท่านก็มีความคมชัดลึกนะคะ ตาจมูกปากนะ โอ้โห สวยงามเลยทีเดียว ก็จะมีเส้นเสี้ยนนะคะ วิ่งเต็มเหรียญด้วย วันนี้นะคะ บอกตรงได้พระหน้าแบบ เหรียญแปลกๆมาเยอะเลยนะคะ เหรียญแปลกๆมาเยอะเลย นี่ ก็จะเป็นห่วงในตัวนะคะ แล้วก็จะมีคราบปิ้นนะ จุดไข่ปลานะคะ สวยๆนะคะ ด้านหลังลักษณะ ชัดเจนนะคะ ชัดเจนนะ ยันอักขระนะคะ เราไปกันที่ด้านข้างนะคะ ก็จะมีเส้นขอบตัดของเหรียญนะคะ นี่เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ พี่วินะ รายการนี้นะ พี่ชอบรายการไหนทักมานะคะ เดี๋ยวหนูบวกราคาเบาๆบางๆนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระคงลำพูนนะคะ นี่พระเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกโบราณนะคะ พี่นะ กรอบเก่ามากแล้วนะนี่ ขอประทานอภัยนะคะ จามเฉยเลยนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ พระเกศารายการนี้พระเกศาชิดขอบซุ้มนะคะ แล้วก็ ผิวนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนี่ เม็ดแร่มวลสารสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นลักษณะเหมือน ขนมนะ ตุบตับ อือหือ สวยแน่นอนรับรองนะคะ วันนี้พระสมเด็จมีแต่สวยๆนะ ช่วงนี้อย่างที่หนูบอกนะคะ พอหนูไป แต่ละที่แต่ละบ้านนะ หนูก็ได้พระสมเด็จสวยๆมานะคะ ช่วงมีช่วงบ่ายก็จะเป็นพระหลักร้อย แล้วก็ อาจจะมีพระสมเด็จนะคะ ราคาเบาๆนะ เมื่อวานหนูก็ลงไปหนึ่งคลิปนะคะ องค์ที่สองแล้วกันนะคะ ใช้คำว่าองค์ที่สองนะ พระสมเด็จนะคะ อือหือ พระเกศา ชิดขอบซุ้มนะคะ ส่วน ด้านข้างนะคะ อย่างที่หนูบอกนะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ พระสมเด็จช่วงนี้มาได้ ช่วงนี้ได้มาแต่เนื้อสวยๆนะคะ บอกเลย อือหือ เม็ดแร่ รายการถัดมานะคะ องค์ที่สามนะคะ องค์ที่สาม สวยทุกองค์นะคะพี่นะ รายการถัดมาองค์ที่สี่นะคะ อืม บอกแล้วว่าพระช่วงนี้สวยๆทุกองค์นะคะ โอ้โห แต่เก่าๆคาบกุความเก่านะคะ เต็มองค์เลยนะคะ องค์ที่สี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาเป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อไปนะ มีสองเหรียญนะคะสำหรับรายการเหรียญหลวงพ่อไปนะ องค์ที่หนึ่งนะคะ หนูใช้คำว่าองค์ที่หนึ่งนะ โอ้ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อไปเช่นเดียวกันนะคะ รายการนี้เป็นองค์ที่สองนะคะ พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ยัง คมชัดนะ แต่รายการนี้นะคะ เลี่ยมกรอบเงินมาให้ด้วยนะคะ องค์แรกไม่ได้เลี่ยมนะคะ ในองค์ที่สองนะ เปิดหน้าเปิดหลังนะคะ ลักษณะ โอ้โห ผิวมันนะคะ สวย สวย องค์ที่สองสวยนะคะ เลี่ยมกรอบเงินด้วย รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญธงชาติหลวงพ่อเดิมนะคะ ลงยานะคะ ลงยา เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ สวยงามนะ รอยจานเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็คราบปิ้นตรงห่วงนะคะ แล้วก็ขอบข้างนะ ก็จะมีคราบปิ้นขึ้นมาด้วยนะคะ <coughs> ขอประทานอภัยนะคะ เหมือนจะเป็นหวัดนะ นี่ด้านข้างนะคะ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ โอ้โห ตั้งแต่หนูขายมาหนูเจอเหรียญนี้หนูว่าเหรียญนี้สวยนะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเดิม เนื้อเงินลงยาธงชาตินะคะ รายการถัดมานะคะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง รอยตะไบเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ พระช่องหนูนะพี่ไม่ต้องกลัว สวยแน่นอนรับรอง อ่า นี่ด้านหลังนะคะ อักขระชัดเจนนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นงาแกะนะคะ หลวงพ่อเดิมนะ นี่น่าจะเป็นนักสัตว์ชวดนะคะ พี่นะกระต่ายนะ งาแกะฉ่ำๆสวยๆลึกๆแบบนี้เลย พิมพ์ลึกมากนะคะ นี่ ไม่ตื้นนะ บอกก่อนนะ นี่หนูดูดูมิติด้านข้างเห็นไหมคะ แล้วเนื้องาเนี่ยก็ อือหือ ฉ่ำวาวมากนะคะ ลักษณะสีเหมือนเทียนไขนะ งาที่ดียิ่งใช้นะคะ ก็จะเงานะ แล้วก็สีออกเหมือนฉ่ำเหมือนเทียนไขนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลย เป็นงาแกะนะคะ เลี่ยมกรอบเงินแท้ด้วยนะคะ สำหรับรายการนี้นะ พี่ท่านไหนชอบนะคะ นี่ดูด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น อักขระนะคะ ยันยัน ก็จะเป็นอักขระนะคะ ชัดเจน มองด้วยตาเปล่าก็ยังเห็นนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตานะ หลวงพ่อเฮียง วัดป่าอรัญนะคะ โอ้โห ปิดทองมาด้วยนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อเฮียงสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ พระบางรายการนะ เหมามาหรือเก็บไว้นะ ก็เยอะนะคะ หมายถึงว่าเราเก็บไว้เองก็เยอะนะ คัดพระสวยๆไว้นะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อเงินแท้นะคะ ปกติก็ได้โอ้โหหลากหลายรายการนะ เหรียญหลวงพ่อโสธรเนี่ย แต่ใครอยากได้เนื้อเงินสวยๆ นี่ตัวยันอักขระนะคะ ตัวหนังสือนะ เป็นแท่งคมนะคะ พี่นะนี่ โอ้โห สำหรับรายการนี้สวยจริงๆ โอ้โห ด้านข้างนะคะ เราจะเห็นรอยขอบตัดของเหรียญนะคะ อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะ ยันอักขระนะคะ ชัดเจนมากนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อเงินด้วยนะคะ ห่วงคาบปิ้นนะคะ ก็จะมีคาบปิ้นตรงห่วง แล้วก็บริเวณขอบด้านบนนะ ด้านหลังนะคะ ถัดมานะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ ปีสองสี่หกสองนะ เหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห เหรียญหล่อด้านข้างรู้สึกจะเป็นลายเสมาข้างนะคะ โดยปกติส่วนใหญ่เรา หลวงพ่อโสธรนะคะ เราก็จะมีหลายรุ่นมากนะคะ แต่ว่า อันนี้หนูก็ยังถ้าจำไม่ผิดเหมือนไม่เคยเจอนะ เพิ่งเคยเจอนะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโสธรนะ พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นพระแซยิดนะคะ หลวงปู่รอด เหรียญแซยิดหลวงปู่รอดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห ด้านข้างนะคะ มีรอยขอบตัด รอยตะไบนะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็รอยประกบด้วยนะคะ โอ้โห เหรียญนี้สวยนะคะพี่นะ นี่เหรียญแซยิดหลวงปู่รอด ว้าว ด้านหลังก็จะเห็นรอยตะไบนะคะ แล้วก็ โอ้โห มีเนื้อเกินด้วยนะคะ มีเนื้อเกินด้วย ตัวหนังสือคมชัดนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นงาแกะหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นงาแกะหลวงพ่อเดิม หลัง หลังนางกวักนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินนะ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นปีละกานะคะ ละกานะ ปีไก่นักสัตว์ นี่ งาแกะนะคะ สวยงามนะคะ ชัดเจนนี่สวยนะ เป็นรูปแม่นางกวักแล้วก็รูปไก่นะคะ ปีละกานะ พระสวยๆแบบนี้เลย เลี่ยมกรอบเงินแท้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมานะคะ เป็นพระอินโดจีนนะคะ อินโดจีนหลังตรงนะคะ รายการนี้ครึ่งซีกนะคะ ครึ่งซีก เลี่ยมกรอบเงินมาแล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าพระคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่นะนี่ อือหือ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบเงินแท้ โอ้โห ไม่ธรรมดาบอกเลยว่าไม่ธรรมดา รายการถัดมานะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูง โห พระปิดตาองค์นี้สวยนะ นี่ สวยงาม ได้รูปนะคะ สวยงามบอกเลย รายการถัดมานะคะ เป็นพระ พระพุทธชินราชนะคะ พระชินราชเสาห้านะคะ วัดสุทัศน์ปีสองสี่แปดศูนย์นะคะ เหรียญหล่อโบราณบอกเลยว่า โอ้โห สวยมากนะคะ สำหรับรายการนี้หน้าพระคมนะคะ ตาจมูกปากนะ โห ยังคมอยู่เลยนะคะพี่นะ โอ้โห เหรียญหล่อโบราณสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะก็จะเป็นรอยประกบเหรียญแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรอยตะไบชัดเจนมากนะคะ เหรียญสวยนะคะพี่นะ จะมีรอย ตะไบนะคะ แล้วก็ เราก็จะเห็น การหล่อนะคะ การหล่อนะก็จะเป็นเนี่ยเป็นพิมพ์ประกบนะคะ ด้านข้าง ด้านหลังนะคะอักขระชัดเจนนะคะ สวยงาม อย่างที่บอกนะวันนี้หนูได้เจอเหรียญแปลกๆเยอะมากนะ แล้วก็สวยงามด้วย นี่อักขระชัดเจนลึกนะคะ สวย นี่ โอ้โห คมมากนะคะ เดี๋ยวให้ชมด้านข้างนะคะ สักนิดนึงนะ อือหือ หน้าพระจะนูนขึ้นมานิดหน่อยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ เหรียญหลวงพ่อทานะคะ วัดพะเนียงแตกจังหวัดนครปฐมนะ เลี่ยมกรอบเงินแท้ด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะนี่ พระสวยๆคมๆนี่ พิมพ์ลึกนะคะพี่นะ สวยงามนะ พระสวยมากนะคะ รายการนี้ นี่เป็นเงินแท้นะคะ เลี่ยมกรอบเหนือเงินแท้นะคะโอ้โหห่วงหนาปึกเลยนะ สวยงาม เป็นการเก็บรักษาพระอย่างดีนะคะ ด้านหลังปิดนะโชว์ด้านหน้านิดนึงโหเหรียญหลวงพ่อทาองค์เหรียญนี้สวยนะคะ พี่ๆสวยจริงยอมรับ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ เหรียญหลวงพ่อเคลื่อนนะคะ วัดปากน้ำสะแมนะ รายการนี้สายใต้เลยนะคะ จังหวัดชุมพรนะคะ เหรียญหลวงพ่อเคลื่อนนะคะ จันทสาโลนะคะ นี่ วัดปากน้ำสะแม พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวหนังสือนะคะ เป็นแท่งนะคม ตาจมูกปากนะคะ จีวรสังคติรวมทั้ง ลายนะคะ ลวดลาย โอ้โห ด้านล่างเหมือนมีลักษณะเป็นแสดงว่าแคล้วคลาดนะพี่นะ เป็นปืน เป็นมีดนะคะ นี่ พุทธคุณท่านแคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอนนะคะ สำหรับรายการนี้เป็นพระเกจิสายใต้นะคะ อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร อักขระยันนะคะ โห สวยมากนะคะ ห่วงในตัวนะคะ ลักษณะเป็นเหรียญคล้ายคล้ายเหรียญแฉกๆนะ เขาเรียกเหรียญอะไร กงจักรนะ กงจักร สวยนะคะนี่ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคนะคะ พระสวยๆ เนื้อกระไหลเงินนะคะพี่ ทองแดงกระไหลเงินนะคะ หน้าพระสวยๆ คมๆ แบบนี้เลยนะคะ ตาจมูกปาก โอ้โห ไม่ธรรมดาบอกเลยนะ ไม่ธรรมดา โอ้โห ด้านข้างนะคะเป็นขอบกระบอกนะ ยันชัดเจนนะคะยันชัดเจนสวยงาม รายการถัดมานะคะ เป็นพระหลวงพ่อกันนะคะเนื้อเงินนะหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะ เนื้อเงินลงยาด้วยนะคะหน้าพระสวยๆด้านหลังนะคะก็จะมีคับปิ้นของห่วงนะคะพิมพ์ขอเบ็ดนะคะที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ รายการนี้หน้าพระนะคะเป็นเนื้อเงินนะเดี๋ยวหนูให้ดูขอบข้างด้วยนะคะ จะได้ชัดเจนทุกมุมนะคะหนูพยายามนะคะ ไปช้าๆนะคะแล้วก็หมุนให้พี่ๆดูทุกมุมนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระหลวงพ่อห้องนะคะวัดช่องลม รายการนี้เป็นเนื้อเงินนะคะพี่นะเนื้อเงิน อักขระชัดเจนนะคะวชล หนูไม่แน่ใจนะวชล ย่อมาจากอะไรนะคะฐานกีบบัวสวยงามนะคะ ใบหน้าหลวงพ่อนะโอ้โหชัดเจนนะคะลักษณะ ผิวนะคะจะมีเส้นขนแมววิ่งด้วยนะคะแล้วก็เรียบตึงนะคะ นี่ โอ้โหเนื้อเงินนะคะมีขอบตั้งด้วยนะคะ รายการนี้ห่วงน่าจะเป็นห่วงเชื่อมนะคะน่าจะเป็นห่วงเชื่อม รายการสุดท้ายแล้วนะคะพี่ๆค่ะก็จะเป็นนะคะเหรียญนะหลวงพ่อเทียนนะคะ วัดโบสถ์นะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะเป็นเหรียญโบราณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ พระครูบวรธรรมกิจนะคะเหรียญหลวงพ่อเทียนนะคะวัดโบสถ์นะโอ้โหเหรียญสวยนะคะมีเนื้อเกินด้วยนะคะนี่ ตาจมูกปากหลวงพ่อท่านคมชัดลึกนะคะเส้นสังคติจีวรตัวหนังสือก็จะเป็นแท่งคมนะคะโหหน้าพระสวยมากนะคะ พระผ่านการใช้งานนะคะ แต่ว่าพระยังอยู่ในสภาพเกือบร้อยนะ ใช้คำว่าเกือบร้อยได้เลยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นห่วงในตัวนะคะ ที่ระลึกในการผูกพัทธสีมานะคะ วัดบ่อเงินนะคะ วัดบ่อเงิน ขอประทานอภัยนะคะ เป็นวัดบ่อเงินนะ ถ้าให้ข้อมูลผิดรายการสุดท้ายนะคะ ต้องขอประทานอภัยนะคะ ที่แน่ๆก็คือพระครูบวรธรรมกิจนะคะ สองสี่เก้าศูนย์นะคะ รายการนี้เป็นวัดบ่อเงินนะคะนี่ อ่า ด้านข้างของเหรียญนะคะ ก็จะเป็น ขอบตัดนะคะ เราจะเห็นขอบตัดของเหรียญนะ รายการสุดท้ายเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ หนูให้ชมช่องทางการติดต่อนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนปิดพระนะคะ ขออนุญาตจะส่งวันจันทร์นะ เนื่องจากไปรษณีย์แถวนี้นะ วันเสาร์ครึ่งวันอาจจะไม่ทันนะคะ ก็วันอาทิตย์ที่นี่ไปรษณีย์ปิด เดี๋ยวส่งให้วันจันทร์ทุกรายการนะคะ ไม่ต้องกลัวนะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ แล้วก็ลูกค้าเก่าก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ทั้งสองช่องสำหรับช่องยุ้ยพระบ้าน แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลย ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากพี่ๆนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ